I will do and read ใช่ไหมไปอ่านนิทานกันมาวิลเลียมครับ come back ครับมาหนึ่งสองสามอันนี้อะไร So fast, so fast. อันนี้อะไรสามสองหนึ่งอะไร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 
ข้างบน
เก่งมากข้างบนเก่งมากค่ะเก่งมาก อันนี้อะไรเด็กๆ อันนี้อะไร
We said it at the same time, so
ข้างล่าง
ข้างล่างเก่งมากเก่งมาก อันนี้อะไร อันนี้อะไร Be careful อันนี้อะไร
ข้างล่าง
ข้าง
ข้างหลังเก่งมากข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอเค ready next one ready นะคะ อันนี้อะไร
ข้างใน
แมวแมวอยู่ข้างในเก่งมากเก่ง มาก
I said that first.
เก่งมากต่อไปค่ะ อันนี้ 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 อันนี้
ข้างนอก
ข้างนอกเก่งมากเก่งมาก and the last one, the last one ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ข้างหน้า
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 โอ้โห เด็กๆ perfect เลยค่ะ perfect เลยเก่งมากเออสุดยอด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 
Okay.